เชียงใหม่เป็นเมืองที่ทันสมัยค่ะ อยากทำการเมืองแบบสร้างสรรค์ โดยมีแนวคิดให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการทำงานร่วมกันค่ะ
กลุ่มเพื่อเชียงใหม่ เปิดตัวหยก ปนันรัตน์ ว่าที่ผู้สมัครนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ พร้อมว่าที่สมาชิกสภาเทศบาลนครเชียงใหม่ ขออาสาเป็นตัวแทนพี่น้องชาวจังหวัดเชียงใหม่ ภายใต้แนวคิด นายกของทุกคน ทุกพรรค ทุกสี พร้อมทำงานให้กับพี่น้องชาวจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อคนเชียงใหม่
เน้นในเรื่องของคนเป็นหลักนะคะ คุณภาพชีวิตของคนเป็นสิ่งสำคัญค่ะหยกอยากทำให้เศรษฐกิจของเชียงใหม่ฟื้นคืนกลับมาโดยเร็วที่สุดนะคะ เน้นในเรื่องของการท่องเที่ยวปากท้องของคนเชียงใหม่ค่ะ
ที่ประชาชนเห็นว่านโยบายของเราเนี่ยตรงใจ
ค่ะหยก สื่อสารกับทุกคนนะคะ อย่างจริงใจนะคะ เวลาถ้าสมมติว่าเกิดปัญหาหรือว่ามีโครงการใดๆต่างๆเนี่ยที่เราทำได้หรือทำไม่ได้ยังไง เราต้องสื่อสารกับประชาชนค่ะ ต้องพูดด้วยความจริงใจนะคะ แล้วก็พูดความจริงกับประชาชนค่ะ
ตอนนี้การลงพื้นที่นี่ครอบคลุมมากน้อยแค่ไหนยังไงคะ
เดินลงพื้นที่มาเกือบสองปีค่ะ ครบทุกร้อยชุมชนในเขตเทศบาลนครแล้วค่ะ
ตอนนี้แข่งขันค่อนข้างสูงในสนามแล้วปรับกลยุทธ์ยังไงบ้างไหมคะ
ค่ะ เน้นในเรื่องของแนวทางในการทำงานค่ะ ของตัวเองเป็นหลักนะคะ ก็เน้นการส่วนร่วมของ ภาคประชาชนค่ะ แล้วก็อยากให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการออกแบบเมืองเชียงใหม่ร่วมกันค่ะ
ของพื้นที่เดิมนะคะเขาอิงกับพรรคการเมืองที่เป็นรัฐบาลหนักใจไหมคะที่จะ
ค่ะ
ในการดำเนินการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยค่ะ
ค่ะ หยกอยากให้ทุกคนนะคะ มองถึงความมุ่งมั่นแล้วก็ความตั้งใจในการพัฒนาเมืองเชียงใหม่ของหยกมากกว่า หยกสามารถทำงานได้กับทุกคนทุกพรรคทุกสีนะคะ ไม่ว่าจะ จะมีหน่วยงานไหนที่อยาก support หรือว่า อยากทำงานร่วมกับเรานะคะ เราสามารถทำงานร่วมกันกับทุกคนได้หมดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสีไหนพรรคไหน ไม่อยากให้ยึดโยงในเรื่องของสีหรือว่าพรรคการเมืองเป็นสำคัญนะคะ อยากให้นึกถึงความมุ่งมั่นในการทำงานดีกว่าค่ะ
กลุ่มเพื่อ
หยกทำงานนะคะ ร่วมกับทีมน้องๆทุกคนในในทีมเพื่อเชียงใหม่นะคะ ก็อยากจะทุกคนค่ะมีความสามารถแล้วก็เหมือนมีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองในการทำงานนะคะ ทุกคนมี แนวทางในการทำงานที่เป็นแบบฉบับของตัวเอง ซึ่ง การที่พวกเราอะค่ะทำงานกันตรงเนี้ยมาตลอดสองปี พวกเราเข้าขากันดีค่ะ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนนะคะช่วยสนับสนุนไม่ใช่เฉพาะตัวหยกนะคะ ที่ขออาสาเข้าไปเป็นนายก แต่ขอโอกาสให้ทีมสทของหยกนะคะ กลุ่มเพื่อเชียงใหม่ทุกคนได้เข้าไปพร้อมกันค่ะ ในการทำงานแบบอิสระอะค่ะ มันก็มีในส่วนของข้อได้เปรียบเนาะ คือพื้นที่ของเชียงใหม่ค่ะ เป็นพื้นที่ที่มีความหลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวัฒนธรรม ผู้คนเศรษฐกิจอะไรอย่างเงี้ย การตอบการแก้ปัญหาของคน หรือว่าการแก้ปัญหาในเชียงใหม่เนี่ย มันจะต้องเอ่อกระชับรวดเร็ว และซึ่งการ ในหน่วยงานของเทศบาลนครนะคะ มันเป็นหน่วยงานที่ใกล้ชิดกับประชาชนที่สุด การที่เราเป็นอิสระเราจะสามารถทำอะไรได้รวดเร็ว ไม่ต้องยึดโยงกับนโยบายของส่วนกลางค่ะ ตอนนี้ที่สำคัญหยกอยากผลักดันให้เชียงใหม่เป็นเมืองมรดกโลกค่ะ เพื่อเอ่อเสริมสร้างศักยภาพในเรื่องของเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของเรานะคะ ให้เติบโตมากยิ่งขึ้น เพราะเราปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเอ่อรายได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยคือรายได้ที่มาจากการท่องเที่ยวค่ะ
อยากทำการเมืองแบบสร้างสรรค์ โดยมีแนวคิดให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการทำงานร่วมกันค่ะ ให้เชียงใหม่ค่ะเป็นนครของทุกชีวิตนะคะ ให้ทุกคนค่ะได้มีคุณภาพชีวิตที่เท่าเทียมกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุวัยทำงาน หรือแม้แต่กระทั่งวัยเด็กนะคะ ทุกคนควรจะได้รับโอกาสอย่างเท่าเทียมค่ะ กลุ่มคนนะคะที่มารวมตัวกันเพื่ออยากทำการเมืองแบบสร้างสรรค์ค่ะ โดยมีแนวคิดที่ เอาประชาชนนะคะเป็นศูนย์กลางในการทำงาน อยากให้ทุกคนเข้ามามีส่วนร่วมทุกอย่างทำเพื่อเชียงใหม่ทำเพื่อคนเชียงใหม่ค่ะ
มนตรีนครเชียงใหม่ นำพากลุ่มเพื่อเชียงใหม่ของเรา พัฒนาเมืองเชียงใหม่ให้เป็นเมืองแห่งความสุข ให้เป็นนครของทุกชีวิต ขอขอบคุณค่ะ
แล้วก็อยากจะให้ทุกคนค่ะช่วยกันผลักดันเมืองเชียงใหม่ให้เป็นอนาคตที่ดีกว่าเดิมดีกว่าค่ะ